ข้อสุดท้ายก็ต้องเป็นนี่แล้วที่ multiple regression ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดีมากเลย
อาจารย์เห็นหน้าจอไหมคะ
เพื่อนเครื่องกลทั้งสามคนนี่ทิ้งให้คุณที่เป็นธุรกิจทำ หลายตัวแปรเว้ย รักเพื่อนมากเลย
อาจารย์เห็น Excel ไหมคะ
เห็นครับ
ค่ะ คือโจทย์ข้อนี้ค่ะ เขาเป็น เขาบอกตำแหน่ง เขาบอกอุณหภูมิณตำแหน่ง x กับตำแหน่ง y มาค่ะ
อืมครับ
เป็นตารางตัวนี้ค่ะ เป็นsquare heat plate ค่ะ
อืมครับ
เสร็จแล้ว ตอนแรกหนูทำอีกวิธีหนึ่งอะค่ะ เป็น เอามาจัดเรียงข้อมูลก่อนนะคะ เอ้ย เอามา เรียงข้อมูลก่อนนะคะ
อืม
จากน้อยไปมาก เสร็จแล้วก็ เอามา interpolate ค่ะ ประมาณหาค่า จากตารางตรงนี้ค่ะ ที่คิดออกมาได้ทำให้ ได้ค่า ที่ตำแหน่ง x ที่ 4 แล้วก็ y ที่ 3.2 อะค่ะ คือเท่านี้ ถ้าคิดต่อไปค่าก็จะเท่านี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
แล้วหนูก็เลยเอา x ที่ 4.3 กับ y ที่ 2.7 มาแทนได้เท่านี้ค่ะ แล้วก็
นี่
ทำอีก
อันนี้คือทำอะไรวะ interpolation เหรอ
ใช่ค่ะ หนูไปดูมาแล้วมัน
โจทย์มันบอกให้ทำ interpolation ด้วยเหรอ
สักครู่นะคะ โจทย์
เออแต่ไม่เป็นไรแต่เข้าใจเข้าใจโอเค
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไป
โจทย์ให้หา
ทำ
อุณหภูมิที่ตำแหน่งเท่านี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูตอนแรกหนู ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะ ก็เลยใช้ interpolation เอา
อืมอืมอืมครับ
แล้วหนูก็ไปดูตามคลิปอาจารย์ใช่ไหมคะ หนูนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ ที่เป็นตาราง pilot นะคะ มาคลี่ออก
อ่า
แล้วก็เรียงข้อมูลค่ะ
อ่า
ได้ดังนี้ค่ะ
อ่า อ่า
นำตารางไปทำเป็น regression ค่ะ ได้ค่า r square ที่เท่านี้ แล้วก็ coefficient ได้เท่านี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ลอง มันได้ ตรงนี้ที่
อ่าโอเค
ต่างจากตอนแรกที่เลขที่ทำเยอะอยู่อะค่ะ
ใช่ผมว่าไอ้ที่คุณทำ interpolation อ่ะ มันน่าจะมีอะไรผิดว่ะ
ค่ะ
แต่ว่า โอเคคือจริงๆจริงๆถ้าทำมืออันเนี้ยมันจะยากสุดแหละแต่ว่าพอใช้ Excel นะไม่มีข้อไหนยากสักข้อแหละอันเนี้ย ใช่ไหมคุณแค่คลี่ข้อมูลออกมาเป็นแถวปุ๊บ ใช้ regression tool ก็จบเลยใช่ป่ะ
ค่ะ
ลองย้อนกลับไปตรงตารางตอนแรกนะสมมุติถ้าคุณจะทำ interpolation จริงๆนะ อย่างข้อ A อ่ะเขาให้หาที่ตำแหน่ง x เท่ากับ4 y เท่ากับ 3.2 ใช่ไหม เราก็จะไปดูค่าในคอลัมน์ของ x เท่ากับ 4 อย่างเดียวอ่ะเนี่ยไอ้ช่องที่ 4 ที่มันเรียง 8 10 5 3
ค่ะ
เราจะดูแค่นี้แหละแล้วก็y เท่ากับ 3.2 ใช่ไหม ก็เท่ากับว่าเราเอาแค่ตัวเลข 53.5 กับ 38.43 อ่ะ เอามา interpolate กันก็จบแล้ว
ลองหาเฉพาะตัวได้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่ามันเป็น x คือ x มันมีตรงตามที่เรามีอยู่ในตารางใช่ไหม ส่วน y มันไม่มีใช่ป่ะเราก็แค่เอา สองตำแหน่งเนี้ยไอ้53.5 กับ 38.43 เนี่ย มา interpolate กันหาว่าถ้า y เท่ากับ 3.2 อ่ะ ค่ามันจะเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมอันนี้คือข้อ A ส่วนข้อ B เนี่ยเราจะต้องทำเหมือนออกแรงสองรอบอ่ะ คือ ถ้าผมยึดคอลัมน์เป็นหลักนะ เราจะต้องสร้างคอลัมน์ขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งอ่ะที่เป็น x เท่ากับ 4.3 มาแทรกอยู่ระหว่าง x เท่ากับ 4 กับ x เท่ากับ 6 อ่ะ
ค่ะ
นึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เราก็จะสร้างคอลัมน์เพิ่มขึ้นมาคอลัมน์หนึ่งคือ แทรกอยู่ระหว่าง x เท่ากับ 4 กับ x เท่ากับ 6 อ่ะมันจะเป็นคอลัมน์ x เท่ากับ 4.3 เสร็จละเราก็จะมาประมาณค่าหา y บรรทัดที่ 2 ใช่ไหมกับ y บรรทัดเลข 4 ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยได้เลข 2 ตัวนั้นแล้วก็ค่อยเอา 2 ตัวนั้นมาประมาณว่า y เท่ากับ 2.7 เป็นเท่าไหร่ นึกภาพออกเปล่าวะ
นึกออกค่ะหนูลองทำแล้วแล้วมัน เหมือนว่า เลขสามตัวนี้มันไม่ตรงกันเลยอะค่ะหนูก็เลย
มันไม่ตรงอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วง
งง
ไม่ตรงอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันก็จะดูแบบที่ผมดูเมื่อข้อเมื่อกี้ ที่ว่าถ้ามันอยู่ในออเดอร์เดียวกันเลข อาจจะเป็นตำแหน่งที่สองที่สามมันผิดก็ มันไม่เท่ากันนะมันปกติมากเพราะว่ามันทำกันคนละวิธี แต่ถามว่าผิดไหมอ่ะไม่ผิดหรอกครับโดยหลักการมันก็คิดได้แบบนี้แหละ เนาะ
ค่ะ
พอเห็นภาพนะคือ จะบอกว่า พอเราทำงานไปเรื่อยๆนะมันจะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรผิดไม่ค่อยมีอะไรถูกแล้วอะ มันจะมีแต่ว่าไอ้ที่เราทำออกมาเราเอาเหตุผลอะไรไปสนับสนุนมันอะ ถ้าเหตุผลมัน มีน้ำหนักเนี่ยก็เขาก็จะยอมรับกันแต่ว่าถ้าเหตุผลไม่มีน้ำหนักเขาก็จะไม่ยอมรับกันมันจะไม่ คือยิ่งคุณเรียนมากขึ้นยิ่งคุณแบบมีชีวิตมากขึ้น อายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มไม่ค่อยมีอะไรผิดไม่ค่อยมีอะไรถูกแล้วแหละ ฟังรู้เรื่องไหมเนี่ยผมพูดไม่ได้นอกเรื่องเยอะนะอันนี้มันเป็นเรื่อง นี่แหละงานวิศวะมันจะเป็นแบบนี้นะครับคือมันจะไม่ได้มีอะไรผิดถูกแบบ 100% หรอก แล้วจริงๆมันก็เป็นนี่แหละในงานในชีวิตเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นบางทีเวลา นี่คุณเคยเจออาจารย์ประเภทอันนี้จบแล้วนะข้อ4นะขอบคุณมากนะนี่จะโม้นอกเรื่องแล้วหมดแล้ววันนี้คงไม่ได้สอนอะไร ก็คือจะบ่นให้ฟังแหละว่า ให้คุณลองสังเกตอาจารย์แต่ละคนเวลาเดี๋ยวคุณไปเรียนวิชานู้นนี้นั้นหรือว่าบางคนเขามาเป็นกรรมการสอบให้คุณอะไรเงี้ย คุณจะเริ่มเห็นภาพบางอย่างอ่ะบางคนก็จะแบบ สติ๊กมากแล้วก็ยึดว่าที่ตัวเองคิดอะไรเงี้ยจะถูกต้องมากอะไรเงี้ยคุณก็สังเกตไว้ ถ้าคุณมาเจอผมมันก็จะอีกแบบหนึ่งผมก็จะแบบ ไล่หาเหตุผลอย่างเดียวอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเพราะว่ายิ่งเรียนเยอะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ค่อยรู้อะไรเลยอ่ะ มันมีอะไรที่เราไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยตอนนี้ผมไม่กล้าแบบไอ้นั่นกับใครเลย ไม่กล้าไปว่าใครว่าแบบเอ้ยนี่แม่งโง่อะไรเงี้ยไม่กล้าเลยนะ ยกเว้นผู้นำประเทศคนเดียวแต่ว่า นอกนั้นผมไม่กล้าว่าใครเลยแหละเพราะว่ายิ่งเรียนเรายิ่งรู้ว่าเราไม่รู้อะไรเยอะเลย เล่าให้ฟัง แล้วก็ นอกเรื่องอีกเรื่องนึงนะคือตอนสมัยที่ผมไปทำงาน ที่โรงงานกระดาษที่เล่าให้ฟังอ่ะ แล้วมันเป็นช่วงที่เขาเริ่มบังคับ ให้คือมันเริ่มมีข้อกีดกันทางการค้าประมาณว่า ถ้าโรงงาน ไม่ผ่านมาตรฐาน ISO 9000 อย่างเงี้ยมันก็จะค้าขายต่างประเทศไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับ ไอตอนนั้นเครือซีเมนต์ไทยก็เลยบังคับให้ ทุกโรงงานในเครือซีเมนต์ไทยอ่ะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจไหนอ่ะต้องผ่าน ISO 9000 หมด ของโรงงานผมมันไม่ค่อยมีตังค์ ก็เลยไม่ได้จ้างที่ปรึกษานะแต่ว่าให้ วิศวกร 4-5 คนเนี่ยทำกันเองก็ส่งไปเรียนหนังสืออยู่ 2-3 รอบเรียนกับคนไทยบ้างเรียนกับ ฝรั่งบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็อันหนึ่งที่ผม เริ่มมีความคิดแบบนี้นะ ก็คือ มีครั้งหนึ่งที่ไปเรียนกับฝรั่ง แล้วก็ ตอนสอบตอนสุดท้ายเนี่ยเขาจะให้เหมือนเป็น ให้เป็นกรณีมา แบบข้อสอบมันก็อาจจะแบบสัก10ข้อ20ข้ออะไรอย่างนี้นะแล้วก็แต่ละอันก็จะเป็นกรณีว่าเนี่ยถ้าเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะถือว่าผิด ข้อกำหนดของ ISO 9000 ไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ให้เราอภิปรายแล้วก็ บอกว่าผิดหรือไม่ผิดข้อไหนด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยนะผมก็ทำไปปรากฏว่าของผมเนี่ยส่วนใหญ่ผมบอกว่าไม่ผิดเกือบหมดเลยอะนะ แล้วก็มีรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง ก็ ตอบว่าผิดทุกข้อเลยอะไอ้นั่นก็ผิดไอ้นี่ก็ผิดอะไรเงี้ยนะเหตุการณ์ต่างๆปรากฏว่าสองคนนี้ผ่านทั้งคู่เลยนะคือผมกับรุ่นพี่ผ่านทั้งคู่เลย นึกออกไหมคือเหตุการณ์เดียวกันคนนึงบอกถูกคนนึงบอกผิดอะแต่ว่าทั้งสองคนสอบผ่านทั้งคู่อะ ก็เลยเป็นตัวยืนยันว่าอ๋อเนี่ยคือระบบสากลหรือว่า โลกที่เจริญแล้วอ่ะเขาดูกันประมาณนี้นะเขาดูว่าเราให้เหตุผลแบบไหน นะเล่าให้ฟังก็เลย ที่บอกว่าไอ้ที่เราให้ไปทำกันบ้านแล้วก็ลองทำมาหลายๆวิธีเนี่ยแล้วลองหาเหตุผลมา ใส่กับมันหน่อยซิว่าทำไมเราถึงเห็นว่าโมเดลนี้โอเคโมเดลนี้ไม่โอเคอย่างเงี้ย ต้องฝึกหา เหตุผลที่เป็นหลักวิชาการอะไรเงี้ยมาจับอะไรเงี้ยนะก็ลองดูถ้าเกิดตอนนี้ยังไม่แม่นเนี่ยตอนนี้มีเวลาไม่กดดันแล้วเนี่ยลองถอยไปดู วิดีโอพวกนี้อีกทีหนึ่งแล้วมันจะมีดัชนีชี้วัดที่จริงๆคุณควรจะหัดให้เป็นแหละไอ้ตัว standard error of estimate อะที่ว่าคุณต้องถอยไปเรียนพวก ค่า mean กับค่า standard deviation ให้รู้เรื่องก่อน คือถ้าคุณ get concept ไอ้กลุ่มนี้นะคราวนี้เวลา เราไปอภิปรายผล ไอ้งาน thesis คุณนะที่ต้องทดลองแล้วคุณต้อง fit curve แล้วคุณอาจจะเจอแบบผมอ่ะคือทำยังไงโมเดลผมอ่ะมันก็จะแบบ R square ผมมันก็จะ 0.3 0.4 อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่สามารถดีกว่านั้นได้แต่ว่า ก็นี่มันคือข้อมูลจริงอ่ะแล้วมันฟิตได้แค่นี้อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ที่เราไงเราก็แค่บอกผู้อ่านว่า R square ชั้นเนี่ยแค่นี้นะมันไม่ถึง 0.75 หรอกนะ ถ้า you จะเชื่อก็เชื่อ you ไม่เชื่อ you ก็ไม่ต้องเชื่อไม่ต้องเอางานของ I ไปใช้อะไรเงี้ย นะก็มันก็จะมีอยู่แค่นั้นเองมันไม่มีการฟันธงอะว่าอะไรแบบถูกผิด 100% ขาวดำมันไม่มีอะนะครับ ก็เล่าให้ฟังว่ามันอยู่ที่การให้เหตุผลนะ ซึ่งพอดีของเราโตมาในสังคมที่มันแบบ ถูกฟันธงมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมว่าอย่างนี้คือถูกอย่างนี้คือผิดอะไรเงี้ยซึ่ง พอเริ่มมีคนมารื้อความคิดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเริ่มแบบ สั่นคลอนละตัวคนที่มันแบบยึดกุมนิยามความดีในสังคมมันจะเริ่ม เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่มีอำนาจในการ บังคับถูกผิดให้สังคมแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเนี่ยช่วงนี้ก็กำลังปวดหัวกันอยู่ นะเขากลัวเด็กๆเพราะเรื่องพวกนี้ ผมก็เลยยิ่งต้องเสริมให้พวกคุณ ยิ่งจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกอะนะเพราะฉะนั้นก็ต้องนี่แหละ ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดครับหาเหตุผลมาประกอบให้ได้นะ อ่ะ วันนี้น่าจะหมดแค่นี้แหละ ส่งงานแล้วเดี๋ยวจะได้เปลี่ยนหัวข้อกันนะครับ